KS ฟิชชิ่งปาร์ค ชัยนาทนะครับ
มีร้านขนมที่อร่อยจริงวันนั้นไปกินโอ้โหกินปลาไปตัวนึงแล้วพี่จ๋า
KS นี่แต่ละวันกินไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ ต้องไล่เอานะ ช่วงเช้าใช้เขียวก็นิ่งๆหน่อยนะครับพอเปลี่ยนเป็นแดงมาแทบทุกไม้เลย
ไม่รู้เลยว่าที่ผมส่งให้ปั๊มเพียว
ถือว่าแจ๋วครับ
ไอ้ร้านใส่เสื้อผ้าตรงนั้นอยู่ตรงข้ามปั๊มผมไม่รู้เลยใส่ไม่รู้เลยอะไร ในของร้านใส่เสื้อผ้าเป็นแบบโบราณอ่ะ
ใหญ่ๆยังไม่มาเลยนะครับวันนี้ ตามหากันต่อ ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับผมเจ้าจากบ่อตกปลา KS